สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาพื้นฐานของ SpriteKit ไปแล้วนะครับ ผมจะให้เรามาทำเกมง่ายๆกัน โดยเราจะเริ่มศึกษาไปด้วยกันจากการทำเกมตัวนี้นะครับ ไปเปิด Xcode ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ create new Xcode project นะครับ ไปที่ iOS application แล้วก็เกม ตั้งชื่อว่า Speed Tapping งั้นเราจะทำเกมที่แข่งกันว่าใครคลิกได้เร็วที่สุด หรือแท็บได้เร็วที่สุดภายในเวลาที่กำหนดนะครับ อาจจะเป็น 10 วินาทีอะไรอย่างนี้ Language ก็เลือกเป็น Swift แล้วก็เกมเทคโนโลยีก็เป็น SpriteKit นะครับ วางไว้ใน Desktop <coughs> โทษครับ ผมจะค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ แล้วก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ลองเขียนไปด้วยจะได้เป็น หัดไปทีละนิดทีละหน่อยนะเริ่มมาเนี่ยตัว default มันที่มียานอวกาศใช่ไหมครับ เอาออกไปที่เกม scene.swift นะครับ ลบทิ้งเลย ตรง did move to view ก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ ส่วนใน touches began ก็เอาออกให้หมด เหลือไว้แต่ตรง let location เท่ากับ touch location in node นะตรงอัปเดตก็ไม่เอาครับ เอาออกเราก็จะได้หน้าว่างๆขึ้นมานี่แบบที่รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาละ หน้าว่างๆนี้ เราจะใส่กำหนดสีก่อนนะครับ ไปหาสี ว่าเราอยากได้สีไหนนะครับขึ้นมา แล้วก็ทำเป็น <coughs> โทษครับ ทำเป็นตัวแปรไว้นะผมจะลองดูสมมุติบอกว่าเป็นเกม background color นะครับ เท่ากับ UI color ผมบอกว่าเป็น blue black ก็ได้ blue แล้วกันจะได้เห็นชัดหน่อยนะครับ วิธีเซตสี background น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ไม่รู้ก็ผมบอกให้ตรงนี้ ตรง did move to view ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยว่าเป็น self dot background color เท่ากับเกม background color เห็นไหมครับ ตัวนี้ แล้วเราก็ลองรันดู ก็จะได้พื้นหลังเป็นสีนี้ เห็นไหมครับ เราก็หาสีของผมเนี่ย ผมก็กำหนดสีนี้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีอื่นที่ไม่ใช่เป็นตัว blue color ตัวนี้นะครับ คือเปลี่ยนไปใช้ RGB ที่เรากำหนดเอง ก็ใช้แบบนี้ เห็นไหมครับ มี red green แล้วก็ blue แล้วก็ alpha นะครับ alpha คือ transparent แหละครับ ว่าให้เข้มแค่ไหน คราวนี้สมมุติเราบอกว่า 65 ดูนะครับ แล้วก็อันนี้ 70 อันนี้ 200 อย่างเงี้ย alpha เป็น 1 มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ รู้ไหมว่าแก้ยังไง RGB ของเขาเนี่ย มันจะเป็นสีขาวนะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรมันก็เป็นสีขาว RGB ของเขาเนี่ยมันต้องมีค่าไม่เกิน 1ไปโดนใหม่ซะ มันต้องมีค่าไม่เกิน 1 นะครับ ผมลองใส่ 0.5 ให้ดู จุด 6 จุด 2 ลองรันใหม่ เห็นไหมครับ เปลี่ยนละ แล้วคราวนี้สมมุติว่าเราอยากจะใส่ RGB เป็นค่าที่เราต้องการ เช่น 168 189 184 อย่างนี้ทำยังไง ใครรู้บ้างใช่แล้วนะครับ เราก็ทำแบบนี้ ในเมื่อไม่เกิน 1 ใช่ไหมครับ Red Green Blue เนี่ยมันมีค่าไม่เกิน 255 คือ 0 ถึง 255 เราก็ต้องเอาตัวนี้ สมมุติเราอยากจะเอา100อยากเอาสีนี้นะครับ RGB เท่ากับ 168 189 แล้วก็ 184 สมมุตินะครับ เราก็เอาตัวนี้เลย108 68 หารด้วย 255 นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือทำแบบนี้ 189 หาร 255 อันนี้ก็ 184 หาร 255 เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีนี้ สีที่เราคิดแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ไปทุกสีตามที่เราอยากให้เป็นผมกำหนดให้เลย ของผมใช้แบบนี้แล้วกัน status color เท่ากับ UI color นะครับ red green blue อยู่ไหน อยู่นี่ ตัวนี้เป็น 60 49 47 ตัวนี้เอาอะไรบ้าง สีอะไรดี score คะแนนนะครับ คะแนนก็เป็น red green blue เอาเป็น 60 อันนี้เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า คะแนนเอาเป็นสีนี้ ส่วนข้างบนเอาเป็นสีนี้ครับ 180 49 90 อุ้ย แล้วก็4ลองเทสดูนะครับ สีนี้ก็คือเป็นแบบนี้ ลองเล่นดูนะครับ คราวนี้ผมจะไปช้านิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้หัดทำไปด้วย ไม่ต้องเยอะครับทำวันละนิด เดี๋ยวก็เก่งสีนี้เป็นแบบนี้นะครับ กลับไปเป็นเกม Background Color พอได้สีละ เราก็ทำแบบนี้ จะทำปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเอาวาง ผมจะวางไว้ตรงนี้ ตรงประมาณแถวๆนี้นะครับ ตรงเนี้ย บอกว่าเป็นปุ่ม Start ใหญ่ๆหน่อย เอาไว้กดเริ่มเกมนะครับ ส่วนข้างล่างเนี้ยก็เอาไว้โชว์คะแนนนะเราใช้อะไรดี ใช้ SK Label Node นะครับ ลองไปหัดทำดู พรุ่งนี้ทำไว้สักอันหนึ่งทำคะแนนแล้วกัน คะแนนตรงนี้นะครับ สีก็คือใช้สีเนี่ย score color ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเอาใหญ่เอายาวแค่ไหน text เป็นยังไง ลองหัดดู เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกให้ว่าทำยังไง ลองไปทำเล่นดูก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลาสักไม่นานสัก5นาที10นาที จะได้คล่องนะวันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ